ยุคบาโรก
ดนตรียุคบาโรก อยู่ในช่วงปีคริสตศักราช 1600 ถึง 1750 เป็นยุคที่ดนตรีในยุโรปพัฒนาอย่างมาก ทั้งในเรื่องโครงสร้าง จังหวะ และอารมณ์ เพลงมักเริ่มและจบในคีย์เดียวกัน ใช้ทำนองสั้นๆ ซ้ำ หรือดัดแปลงในระดับเสียงต่างๆ การประสานเสียงมีทั้งแบบหลายทำนองพร้อมกัน และแบบทำนองหลักแนวเดียว ยุคนี้ยังเกิดแนวดนตรีใหม่ เช่น ฟิว คอนแชร์โต และโอเปร่า ถือเป็นรากฐานสำคัญของดนตรีคลาสสิกในยุคต่อมา
เครื่องดนตรีที่เกี่ยวข้อง เครื่องสายประเภทสีตระกูลวิโอ วิโอลาเป็นเครื่องดนตรีในตระกูลเครื่องสายที่มีรูปร่างคล้ายไวโอลิน แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่า นิยมเล่นในวงออร์เคสตราหรือวงเครื่องสาย ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากโลกตะวันตก เป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีและตระกูลไวโอลิน อันประกอบไปด้วยไวโอลิน วิโอลา เชลโล และดับเบิลเบส โดยวิโอลามีระดับเสียงต่ำกว่าไวโอลินแต่สูงกว่าเชลโลและดับเบิลเบส เครื่องลมไม้ รีคอร์เดอร์เป็นเครื่องดนตรีที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ประเภทหนึ่งในดนตรียุคบาโรก รีคอร์เดอร์เป็นที่นิยมใช้ในการบรรเลงเดี่ยวและกลุ่มวงดนตรี โดยเฉพาะดนตรีประเภทไตรโอโซนาตา รีคอร์เดอร์ในยุคบาโรกมี 3 ชนิด คือ โซปราโน อัลโต และเทเนอร์ เครื่องสายบีบ รีลเป็นเครื่องดนตรีประเภทบีบ รีลมีบทบาทพอสมควรในยุคบาโรก โดยเฉพาะในดนตรีราชสำนักฝรั่งเศส ในยุคบาโรกมีคีตกวีที่เป็นนักเล่นรีลโดยตรง เช่น ชาร์ล มาร์ตัง หรือแม้แต่คีตกวีคนอื่นๆ
โอเปร่าเป็นการแสดงที่ผสมผสานการร้องเพลง การแสดง และดนตรีเข้าด้วยกัน
ออราทอริโอ งานดนตรีแนวศาสนาที่ไม่เน้นการแสดงเหมือนโอเปร่า แต่เน้นการขับร้องและดนตรี ซิมโฟเนีย รูปแบบดนตรีที่พัฒนาต่อมาในยุคคลาสสิก แต่มีรากฐานมาจากดนตรียุคบาโรก
ศิลปินที่มีชื่อเสียง โยฮัน เซบาสเตียน บาช คีตกวีและนักออร์แกนชาวเยอรมัน มีอิทธิพลต่อการพัฒนาการเล่นเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ด แต่งเพลงประเภทพรีลูดและฟิวก ผลงานที่โดดเด่น เช่น แมส อิน บีไมเนอร์ ฌอง บัปติสต์ ลูลี คีตกวีชาวฝรั่งเศสเชื้อสายอิตาลี ได้สร้างแนวเพลงโอเปร่าฝรั่งเศส ผลงานที่โดดเด่นคือการประพันธ์โอเปร่าและดนตรีประกอบบัลเล่ต์ เช่น อาร์ทิส จอร์จ ฟรีดริช ฮันเดล นักแต่งเพลงชาวเยอรมันอังกฤษ มีผลงานครอบคลุมและหลากหลาย ผลงานที่โดดเด่น เช่น เมสไซอา อันโตนิโอ ลูซิโอ วิวัลดี คีตกวีและนักไวโอลินที่มีชื่อเสียง ผลงานที่โด่งดังที่สุดคือ The Four Seasons ได้พิมพ์ผลงานการแต่งคอนแชร์โตสำหรับเครื่องดนตรีต่างๆ เพลงที่ใช้ในด้านศาสนา และละครเพลง ผลงาน The Four Seasons เป็นกลุ่มคอนแชร์โตไวโอลินสี่บท ประพันธ์โดยอันโตนิโอ วิวัลดี แต่ละบทจะถ่ายทอดอารมณ์ทางดนตรีของฤดูกาลต่างๆ เมสไซอา โอราทอริโอ ภาษาอังกฤษ แต่งโดยจอร์จ ฟรีดริช ฮันเดล มีเนื้อเพลงที่รวบรวมจากพระคัมภีร์ไบเบิลและหนังสือสวดมนต์ โดยมีการแสดงอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะช่วงเทศกาลคริสต์มาส
ขอบคุณค่ะ